คือเมื่อคืนแพรขับรถจากกรุงเทพ พาคุณมาถึงพัทยา เปิดบ้านพักตากอากาศ จากนั้นก็พาคุณเข้านอน คุณสาลี่คุณก็เอาแต่เล้าหรือกับแพรบอกว่าร้อนร้อนร้อน แพรก็เลยถอดเสื้อผ้าของตัวเองออกเป็นเพื่อนคุณนะคะ เพราะคิดว่าจะได้ไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบกัน ดูไปแล้วอกตุมๆของคุณสวยจังเลยนะคะ ถ้าเกิดแพรได้สัมผัสด้วยปากก็คงจะดี ดวงตาคู่งามจับจ้องปทุมคู่สวยที่โผล่พ้นออกมาให้เห็น ซึ่งตอนนี้วงแขนเรียวก็ไม่สามารถปกปิดไว้มิด ไม่ต้องเลยคุณแพร คุณแพรเจ้าเล่ห์ ฝากไว้ก่อนเถอะ เดี๋ยวสาลี่ จะเอาคืนทีหลัง พอแล้วค่ะ ห้ามมองสาลี่ด้วยสายตาอย่างนั้น ไปค่ะสาลี่จะไปเข้าห้องน้ำแล้ว คุณก็นอนหนาวอยู่บนเตียงเลย สิ้นคำขู่ของคนหน้างองำยังกระสมอถ่วงเรือ ผ้าห่มผืนใหญ่ก็ถูกคุณเธอออกแรงดึง ทำให้ ภาพคนบนเตียงเผยให้เห็น ทุกสัดส่วนบนสรีระนั้น สาลี่ จ้องภาพตรงหน้าตาเขม็ง ใจจริงอยากจะเมินหน้าหนีไปทางอื่น แต่ผิวขาวเนียน อกตุมๆของคนตรงหน้า สะกดสายตาเธอไว้จนยากจะเมินหนีไปทางอื่นได้ ในเพลานี้ ปากบางเผยออ้าออก ด้วยไม่รู้จะเปล่งวลีไหนออกมา ดวงตาคู่งามเบิกโพลงขึ้นมากกว่าปกติ สวยไหมคะคุณสาลี่ มองตาไม่กระพริบเลยนะคะ อย่าบอกนะว่าอยากเปลี่ยนใจกลับมาที่เตียง กับแพรอีกนะคะ เสียงใสหวานดึงสติให้คนที่กำลัง กระเจิดกระเจิงในความคิดกลับมาเข้าร่าง คุณแพร จ้างให้สาลี่ก็ไม่หลงกลคุณหรอก ร้ายนักนะคุณน่ะ ฝากไว้ก่อนเถอะ สิ้นคำขู่หญิงสาวก็เดินกระฟัดกระเฟียด ลงส้นเท้าหนักๆตรงไปที่ห้องน้ำ ซ้ำร้ายบรรยากาศรอบกายทำให้ใบหน้าของเธอแดงขึ้นมาราวกับลูกตำลึงสุกก็ไม่ปาน เสียงหัวเราะ ดังกังวานใสไล่หลังไปอย่างสุขล้น คุณแพรนะคุณแพร พาเธอมาที่นี่จนได้ เฮ้ยเธอพลาดอะไรไปนี่สาลี่ ก่อนเข้านอนเธอก็อาการปกติ หรือว่า เธอจะเหนื่อยมากไป จนไม่รู้ว่าถูกพาขึ้นรถมาจนถึงพัทยา ทำไม เธอไม่รู้สึกตัวเลยล่ะ คิ้วงามขมวดมุ่นเข้าหากันจนเป็นปมโลหะ หรือว่า นมแก้วนั้นเป็นเหตุ คุณแพรนะคุณแพร งานนี้ต้องมีการเอาคืนบ้างล่ะ ทำอะไรเอาแต่ใจตัวเอง ดูนะ จะไม่คุยด้วยทั้งวันเลย จะได้รู้ซะบ้าง ว่าสิ่งที่คุณเธอทำเป็นสิ่งที่ไม่ถูกเลยแม้แต่น้อย มีที่ไหนเราไม่เต็มใจมาด้วย ยังจะหาเล่ห์กลเอาตัวมาจนได้ เฮ้ย สารีนะสารีเธอต้องใช้ชีวิตต่อไปกับผู้หญิงคนนี้จริงๆหรอ แล้วถ้าวันหนึ่งเกิดเธอตกเป็นของคุณเธอแล้ว ทั้งพฤตินัยและนิตินัย เกิดแม่คุณเทเธอไม่ดูดำดูดีไปหาความสุขกับสาวๆคนอื่น เธอจะทำไง สารี่เฝ้าบอกตัวเองว่า เธอก็รู้ทั้งรู้ว่าความรักหรือความสัมพันธ์ในคนกลุ่มเพศเดียวกันส่วนมากจะไม่ยั่งยืน ถึงแม้จะไม่ใช่ทุกคู่ แต่เท่าที่รู้มีส่วนมากที่เป็นแบบนั้น การที่เธอรับเจ้าหลอนเข้ามาในชีวิต เพียงแค่อยากให้เพื่อนและหลานรัก ได้มีโอกาสในชีวิตที่ดีขึ้นกว่าเดิมก็เท่านั้น ลำพังตัวเธอเองทำงานอะไรก็ได้ เพราะ ไม่มีพันธะ ที่ต้องให้รับผิดชอบ ถ้าเกิดเธอต่อสู้กับโรคใบนี้ไม่ไหวจริง แค่กลับไปบ้านซบอกพ่อกับแม่ พวกท่านทั้งสองบอกกับเธออยู่เสมอ ลูกคนเดียวพ่อกับแม่เลี้ยงได้ แต่ก็นะ คุณแพรเธอก็ดีอยู่หรอก ชัดเจน และมีน้ำใจกับพวกเธอทั้งสาม อย่างไม่ขาดตกบกพร่องแต่ใครจะไปรู้ว่าต่อไปวันข้างหน้าจะยังไง ความคิดว้าวุ่นอยู่ในสมอง พยายามประมวลความรู้สึกในขณะที่สายน้ำเย็นสบายจากฝักบัวคุณภาพเยี่ยมกำลังทำหน้าที่ของมันได้ดี แต่สายน้ำนั้นกลับไม่สามารถชำระล้างความคิดวุ่นที่อยู่ในสมองได้เลยในเวลานี้ สาลี่ใช้เวลาอยู่ในห้องน้ำเกือบชั่วโมง สุดท้ายตัดสินใจ พาตัวเองเดินออกมา สิ่งแรกที่เลือกทำคือ กวาดสายตามองหาอีกคนไปทั่วห้อง แต่ก็ไร้วี่แววเงาของเจ้าหล่อน ไปไหนล่ะนี่ คุณแพรคนเอาแต่ใจ ก็ดีแล้วล่ะที่ไม่อยู่ จะได้ทำอะไรได้สะดวกมากขึ้น สุดท้ายสาลี่ เปิดประตูเสื้อผ้าบานใหญ่ออกเพื่อสำรวจ เสื้อผ้าที่แขวนอยู่ในตู้ ไม่บอกก็รู้ว่าส่วนหนึ่งเป็นของเธอ 100% ของใช้ส่วนตัวนั่นอีก ถูกจัดไว้หน้าโต๊ะเครื่องแป้ง อย่างเป็นสัดส่วน ร้ายนักนะคุณแพร และรู้ได้ยังไงว่าเธอต้องใช้อะไรบ้าง คุณเธอจะมาแมะใกล้ๆเวลาอยู่หน้าโต๊ะเครื่องแป้ง แต่เจ้าหล่อนก็ไม่เคยถามเกี่ยวกับของใช้ส่วนตัว เธอเลยแม้แต่สักครั้ง นี่ก็อีก จะให้มาอยู่ด้วยเป็นเดือนเลยเหรอ ขนาดกรรไกรสับ เอาไว้ใช้ส่วนตัวกับตรงนั้นของเธอ ยังอุตส่าห์พกติดกระเป๋ามาให้ด้วย ไม่รู้รู้ได้ยังไงว่าเธอต้องใช้ทุกเดือน เสียวจริงเลย คุณแพรนี่ บ่นอุบเกี่ยวกับอีกคนออกไป แต่มือก็ยังลงครีมทาโลชั่นกันแดดไปทั่วตัว ฟังจากที่อีกคนพูด บ้านพักตากอากาศคงจะอยู่ติดกับทะเลอย่างแน่นอน ถึงแม้จะเป็นฤดูมรสุม แต่คิดว่าแดดคงแรงน่าดู สายลมเย็นสบาย ราดผ่านประตูบานเลื่อน พร้อมกับหอบเอากลิ่นอ่อนๆจากดอกไม้ป่าลอยเข้ามาให้สูดดมเข้าไปได้อย่างสดชื่น เฮ้ย จะทำยังไงล่ะนี่ จะไม่นั่งลืมตาจนถึงเช้าเลยเหรอ หญิงสาวลุกขึ้นนั่งขัดสมาธิแบบเบื่อๆ ก่อนจะเดินออกไปรับลมที่นอกระเบียง ลำแขนกลมกลึงเท้ากับระเบียง พลางมองดวงดาวระยิบระยับพรั่งพราย อยู่บนท้องฟ้า ฟังเสียงสายลมที่พัดผ่านพื้นน้ำ เกิดเป็นเกลียวคลื่นตีตื้นกระทบฝั่งหาดทรายขาว สุดท้ายทรายขาวๆก็ไหลลู่ ลงไปตามเดิม ในขณะที่ สมองเริ่มปลอดโปร่ง ใบหน้างามลดสายตามองลงต่ำ เกลียวคลื่นเล็กๆในสระว่ายน้ำกระทบกับแสงไฟไหววิบวับ ราวกับกำลังท้าทายเธอ และไอเดียใหม่ ที่จะทำให้ตัวเองหลับสบาย ก็ปิ๊งแวบเข้ามาในสมองแทบทันที ว่ายน้ำตอน5 ทุ่ม จะมีใครเห็นไหมนี่ สาลี่ วุ่นวายอยู่กับความคิดของตัวเอง เหนื่อยๆคงจะหลับสบายน่าดู ถึงแม้จะดึกไปหน่อยแต่คุณแพรคงยังไม่กลับจากปาร์ตี้ เพราะวันทั้งวันเธอก็เอาแต่หลบหน้าหลบตาอีกคน สงสัยคงจะเบื่อถึงได้ออกไปข้างนอก จากนั้นสาลี่เดินไปดูชุดที่พอจะใส่ว่ายน้ำได้มีกางเกงขาสั้นเล็กๆไหมนะ หรือว่า จะลองใส่ชุดว่ายน้ำดี จำได้ว่าล่าสุดที่ใส่ก็ตอน เรียนอยู่ปวส.โน่น สุดท้ายเสื้อยืดสีขาวสะอาดตาและกางเกงขาสั้นเข้ารูป ก็ถูกใช้งาน เมื่อเย็นปาร์ตี้ปิ้งย่าง สุดแสนจะมีความสุข คุณแพรเป็นคนสั่งมาให้ เพราะเธอไม่ยอมออกไปปาร์ตี้ข้างนอก พร้อมกลุ่มเพื่อนๆของคุณเธอ ความสดของอาหาร กับบรรยากาศที่อบอวลไปด้วยกลิ่นไอทะเล ทำให้สารี่รู้สึกผ่อนคลายยิ่งนักแต่จนแล้วจนรอดค่ำคืนแห่งความสุข ที่ได้ใช้ชีวิตอยู่คนเดียวในบรรยากาศที่เธอชื่นชอบเป็นพิเศษ ทะเลคือสถานที่ที่ เด็กบ้านนอกอย่างเธอไม่ค่อยจะมีโอกาสได้เที่ยวพักผ่อนสักเท่าไหร่ ยิ่งเป็นบ้านพักต่างอากาศด้วยแล้ว ไม่ต้องพูดถึง โอกาสนั้นไกลลิบลิ่วเหลือเกิน จนแล้วจนรอดสาลี่ก็ไม่สามารถข่มตาให้หลับได้ ร่างบางเดินลงมาข้างล่างของตัวบ้านที่หลงเหลือเพียงความเงียบ และ ความมืดเข้าครอบงำไปทั่วตัวบ้าน บรรยากาศแบบนี้คนดูแลบ้านคงจะหลับไปแล้ว เห็นบอกว่าอยู่คนเดียวนี่ และสบายดี กับบ้านพักหลังเล็กๆที่อยู่ไม่ไกล จากตัวบ้านหลังใหญ่ และสาลี่จำได้เสมอว่า ป้าปราง อนุญาตให้ติดต่อได้ทุกเวลาผ่านอินเตอร์คอลหรือโทรศัพท์มือถือ ถือว่าบ้านพักต่างอากาศแห่งนี้ ปลอดภัยเป็นส่วนตัวดีมาก และที่สำคัญ น้าปราง คงหลับไปเสียแล้วเห็นวิ่งวุ่นอยู่ทั้งวัน เพราะนานๆทีเจ้าของบ้านพักต่างอากาศจะมาเที่ยว เห็นว่าเตรียมทุกอย่างไว้ตั้งแต่วันก่อน ที่ได้รับรู้ว่าพวกเธอจะมา แต่ คนเอาแต่ใจ ก็เรื่องเยอะโน่นนี่นั่นตลอด เห็นแล้วก็สงสารน้าปรางเธอ เสียงแหวกตัวของน้ำในสระ ทำให้สาลี่ ชะงักตัวเองทันที หญิงสาวกวาดสายตามองไปยังสระ ด้วยไม่คิดว่าจะมีคนมาใช้สระก่อน คิ้วงามขมวดมุ่นเข้าหากันอย่างนึกฉงน ดวงตาคู่งามเพ่งพิศไปทั่วสระอย่างตั้งใจ ภาพในสระน้ำทำให้ดวงตาคู่งามนิ่งตะลึงงัน เงือกสาวแสนสวยแหวกว่าย อยู่กลางสระอย่างลืมวันเวลา ภาพผิวนวลกระทบกับผิวน้ำทำให้สารี่เห็นร่างงาม ที่ว่ายแหวกเล่นน้ำ อย่างตะลึงตา ภาพคนตรงหน้าไม่สามารถทำให้เธอ ละสายตาไปทางอื่นได้เลย สุดท้าย ขาสองข้าง แทนที่จะรีบก้าวกลับเข้าไปในตัวบ้าน เพื่อความปลอดภัยของตัวเอง สมองกำลังประมวลผลอย่างเต็มที่ เธอเอาแต่ยืนนิ่ง มองคนว่ายน้ำ ด้วยท่าฟรีสไตล์ช้าๆ กลับไปกลับมาอย่างไม่รู้สึกเหนื่อย ดูแล้วแม่เงือกสาวปล่อยอารมณ์ไปกับบรรยากาศ ที่อยู่รายล้อมตัว ดุจเหมือนจะลืมกาลเวลา หัวใจคนมองเริ่มสั่นไหวขึ้นมาแปลกๆ ภาพของเงือกสาวในสระกว้าง แสงไฟนวลกระทบร่างงามทำให้รู้ว่าเจ้าหล่อน นุ่งลมห่มฟ้า ไร้ซึ่งอาภรณ์ปิดกั้น ภาพที่สารีได้เห็นช่างงดงามน่าภิรมย์จนยากจะถอนสายตาไปทางอื่นได้ ซ้ำร้ายลำขาคู่งามก็ไม่ทำตามสมองที่กำลังสั่ง ให้เดินหนีไป กลับเดินเข้าไปใกล้สระช้าๆ กลัวว่าภาพที่อยู่ตรงหน้าจะจางหาย เลือดในกายสาวร้อนฉ่า อยากจะกระโดดลงน้ำเพื่อดับไอร้อนที่กำลังก่อเกิดขึ้นยิ่งนัก ตอนนี้สารี่ดุจเหมือนมีกระแสไฟแล่นผ่านไปทั่วทุกอนูกาย สุดท้ายเท้าเรียวหยุดที่ขอบสระตั้งแต่เมื่อไหร่ ไม่รู้ได้ และคนในสระ ก็ไม่รู้ว่า ไม่ได้อยู่เพียงลำพังอีกต่อไปแล้ว และตอนนี้เจ้าหล่อน กำลังว่ายไปแตะขอบสระ ทำให้มองเห็นเนื้อนวล ที่ไร้ซึ่ง อาภรณ์ปกปิดได้อย่างถนัดตา แทบไม่มีส่วนไหนน่าตำหนิเลยแม้แต่น้อย อกเป็นอก สะโพกเป็นสะโพก เน้นส่วนโค้งเว้าอย่างน่ามอง เมื่อเช้าก็ครั้งหนึ่งแล้วที่เธอรู้สึกอย่างนี้ บทบาทแม่เงือกสาวที่อีกคนกำลังรับ เร้าใจสุดๆ นี่คุณแพรจะทำให้หัวใจของสารี่ว้าวุ่นไปถึงไหน คุณรู้ตัวไหมว่า หัวใจดวงน้อยของเธอ เต้นเร้าอยู่เป็นนาน ดีหน่อยที่เธอมีคนรอบกายอยู่มากมาย พอจะหาตัวช่วยได้ แต่กับสถานการณ์ตอนนี้เธอจะทำยังไงดี พูดบ่นพร่ำกับตัวเอง แต่สายตากลับละไปทางอื่นได้ยากเหลือเกิน ดูแล้วก็คงเหมือนคนเป็นโรคจิต ยังไงอย่างนั้น ที่เฝ้าแต่มองคนในสระ แหวกว่ายไปมาอย่างหลงเพลิน เลือดในกายสาวฉูบฉีดไปทั่วร่าง ดวงตาคู่งามจ้องเขม็งคนในสระ แทบไม่กระพริบ เพราะเธอกลัวว่าภาพตรงหน้าจะเลือนหาย ขณะที่ความคิดวุ่นกำลังอยู่ในสมอง ว้าย ภาวินีตะลึงงัน เมื่อโผล่ขึ้นมาจากผิวน้ำ มองมาที่ขอบสระแล้วพบว่า มีอีกคนยืนอยู่ ในเสี้ยววินาทีนั้น ภาวินีพยายามดึงสติกลับมาแทบทันที สุดท้าย เธอก็ตัดสินใจ ดีดสปริงตัวเอง ขึ้นมาจากน้ำ ร่างบางเปลือยเปล่า หยดหยาดน้ำ เกาะพรั่งพรายบนผิวกาย ซึ่งตอนนี้สะท้อนกับแสงไฟ ดุจเหมือนแสงอำพันจากมณีเลอค่า กระนั้นสายตาของคนที่ยืนอยู่ก่อนหน้าก็ไม่สามารถละไปทางอื่นได้ เอาแต่จ้องมองคนที่กำลังเดินเข้ามาหาเธอเรื่อยๆ ดุจเหมือน ราชสีห์ที่กำลังเจอแม่กวางน้อย สุดแสนหน้าโอชาก็ไม่ปาน ค่ะค่ะค่ะ ค่ะคุณแพร ทำไม มาอยู่ตรงนี้ล่ะคะ ตะกุกตะกักถามอีกคนออกไป อย่างไม่ค่อยเต็มเสียง คนขี้วีนเอาแต่ใจเมื่อบ่าย หายไปไหนก็ไม่รู้ หลงเหลือไว้แต่แม่กวางสาวที่กำลัง ถูกเจ้าป่าสะกดจิตให้อยู่นิ่งตะลึงงัน ก็ แพรเป็นห่วงคุณสาลี่นี่คะ จะโทรมาก็กลัวว่ารบกวนเวลานอน เลยขอปลีกตัวจากกลุ่มเพื่อน ตรงกลับบ้านเลยค่ะ แพรกลัวว่าคุณจะเหม็นกลิ่นไวน์จากแพร ก็เลยขอล้างตัวก่อน ถึงขึ้นไปนอนกอดคุณนะคะ แต่ที่ไหนได้ คุณจับโป๊ะแพรจนได้ ไงคะ คุณสาลี่ชอบหุ่นแพรไหม เมื่อเช้าไม่เห็นมองแพรอย่างนั้นเลย คุณตอบแพรมาหน่อยสิคะ เอาแต่มองอย่างนั้นน่ะ แพรก็เขินเป็นนะ ดวงตาคู่งามกลุ้มกลิ่ม หวานเยิ้ม ดุจน้ำเชื่อม ผสมน้ำผึ้งก็ไม่ปาน ซึ่งช่วงหลังๆมานี้ สาลี่ เห็นกริยานี้ของเจ้าหล่อนอยู่บ่อยครั้ง และก็สร้างความหวั่นไหวให้เธอแทบทุกครั้งที่ได้มอง คุณแพร คุณน่ะ ไม่ต้องจับผิดสาลี่เลย ไปเลยค่ะ รีบเลย ขึ้นไปใส่เสื้อผ้าได้แล้ว เกิดไม่สบายขึ้นมา เดี๋ยวก็ได้นอนโรงพยาบาล แทน การมาเที่ยวแล้วค่ะ <laughs> ขนาดแสงไฟสลัวอย่างนี้ ยังเห็นหน้าคุณสาลี่แดงได้ขนาดนั้น อย่าบอกนะคะ ว่ากำลังคิดไม่ดีไม่ร้ายกับแพรอยู่นะคะ แพรเป็นคนมีพ่อมีแม่นะคะ คิดจะทำอะไรกับแพรก็ควรจะบอกกล่าวกันบ้าง ไม่ใช่จินตนาการอยู่คนเดียวนะคะ คุณแพรนี่เซียวใหญ่แล้วนะคะ สาลี่ไม่ได้คิดลามกกับคุณเสียหน่อย คุณน่ะหมกมุ่น ปากบางมุ้ยเข้าหากัน ส่งให้คนตรงหน้าอย่างหวังประท้วง <laughs> ไม่คิดก็ไม่คิดค่ะ แต่คุณสาลี่รู้ไหมว่าแพร คิดนะคะ ถ้าเกิด ได้คุณมากอดแพรตอนนี้ แพรคงจะรู้สึก อุ่นมากๆเป็นแน่เลยค่ะ อย่าบอกนะคะ ว่าจะมาว่ายน้ำเล่น ถ้าอย่างนั้นแสดงว่าคุณสาลี่ว่ายน้ำเป็น งั้นมาค่ะ เรามาเล่นน้ำพร้อมๆกันเลยเถอะนะคะ ไม่เอาค่ะคุณแพร สาลี่ ไม่เล่นน้ำพร้อมกับคุณหรอก ว้าย ไวกว่าความคิด มือบางของอีกคนก็คว้าหมับเข้ากับข้อมือของเธอ ออกแรงดึง กระตุกให้แม่กวางน้อย ปลิวไปกระแทกผิวน้ำพร้อมๆกัน เมื่อวัตถุกระทบน้ำ ก่อเกิดแรงคลื่น กระจายตัวออกละลอกแล้วละลอกเล่า ดีนะที่ตำแหน่งนั้น ไม่ลึกจนเกินไปทำให้เท้าเรียวสามารถ ถีบตัวเอง โผล่พ้นผิวน้ำได้อย่างไม่ลำบาก <coughs> คุณแพรคุณทำอะไรของคุณคะนี่ สาลี่อุ๊บ ก่อนที่จะพ่นคำบริพาทอีกคนออกไป ปากบางของหญิงสาวก็ถูกทาทาบทับประกบ จากปากนุ่มของอีกคน ความเย็นของน้ำช่วงราตรีกาล โอบล้อมทั้งสองร่างให้เข้ามาชิดแนบกันมากขึ้น ปากอุ่นทำหน้าที่ บดเบียดพร้อมๆ กับรำแขนรัดให้อีกคน เข้ามาแนบชิดมากขึ้น แรงขัดขืนเมื่อตอนแรกจางหาย เหลือไว้เสียงคางอู้อี้ในลำคอ ซึ่งนั่นไม่สามารถทำให้คนฟังจับใจความได้เลย ว่าเป็นเสียงประท้วง ซ้ำร้ายลิ้นเล็ก ยังแทรกสอด เข้าไปในโพรงปากชื้นได้อย่างง่ายดายเมื่ออีกคนจะเอ่ยคำบริพาทออกมา สุดท้ายเสียงนั้นก็จางหายเหลือไว้เพียงการหยอกเย้าจากลิ้นเล็ก ที่กำลังพยายาม ดุนดันลิ้นของคนลุกล้ำให้ออกห่างแต่แม่กวางสาวหารู้ไม่ว่าการกระทำนั้นยิ่งเพิ่มไฟราคะในกายของอีกคน ให้ปะทุเดือด แรกๆก็แค่คิดจะแกล้งเจ้าหล่อน ที่คอยไล่ให้แต่เธอออกห่างแต่ที่ไหนได้เมื่อได้สัมผัสปากนุ่มๆของเจ้าหล่อน ความหวานซ่านที่ได้รับ ภาวินีคิดว่าคงถอนตัวได้ยากเสียแล้ว จะผิดอะไรกับอีกแค่กอดจูบเมียของตัวเอง ความเห็นแก่ตัวเข้าครอบงำจิตใจ จนยากจะหาเหตุผลร้อยแปดมาอธิบาย สมองตอนนี้ความถูกผิดเริ่มเป็นศูนย์ เมื่อลิ้นเลียวเล็ก ที่เธอเฝ้าหยอกเย้าตอบสนองกลับเธอบ้าง ภาวินีดูดดึงลิ้นเล็กๆหยอกล้อ ด้วยชั้นเชิงเสน่หาที่เหนือชั้นกว่า สุดท้ายเธอก็ตัดสินใจ ที่จะถอนลิ้นออกมา แต่แล้ว สิ่งที่เธอไม่คาดคิด ก็บังเกิด เมื่อ เจ้าของลิ้นเล็กที่เธอคอยหยอกล้ออยู่เมื่อครู่ใหญ่ๆยื่นใบหน้าเข้าหาแนบชิดเธอมากกว่าเดิม แถมยังตามเล็มดูดดึงลิ้นนุ่มของเธอ กลับเข้าไปในโพรงปากชื้นของเจ้าหล่อน ไว้ดังเดิม ภาวินีข้างเสียงกระเส่า ด้วยไม่คิดมาก่อน ว่าลีลาการหยอกล้ออีกคนด้วยเกมเสน่หาจะทำให้ แม่สาวในอ้อมกอดจะต้องการเธอด้วยเช่นกัน รออะไรอยู่ล่ะ จัดสิคะ ภาวินี อย่าให้เสียชื่อ คาสิโนวีแห่งเมืองไทยเด็ดขาด